ขออนุโมทนาญาติโยมทุกท่าน วันนี้ที่วัดก็อาตมามาถึงเมื่อคืนนี้ วันพฤหัสที่ผ่านมาอาตมาเดินทางไปพร้อมกับแกวินและก็อาจารย์คำมั่น ไปยังลอนดอน ไปร่วมงานและช่วยงาน วันศุกร์ก็ช่วยงานวัดพุทธประทีปจัดเตรียมสถานที่ และก็สมทบทุน ซ่อมอุโบสถ จากนั้นก็ร่วมงานวันกฐิน อันนี้หลังเพลก็เดินทางไปช่วยงานที่วัดพระสิงห์ และไปสมทบทุนสร้างอุโบสถ ที่วัดพระสิงห์ ทีนี้หลังงานเสร็จเมื่อวานนี้ก็พูดคุยกับญาติโยมสักระยะหนึ่ง เสร็จแล้วก็เดินทางกลับมาเลย การไปครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงถึงซึ่งความเคารพต่อครูบาอาจารย์ และช่วยงานของครูบาอาจารย์ คนละมือคนละไม้ ช่วยทางไหนช่วยด้านไหนช่วยได้ก็ช่วย เป็นกำลังให้ครูบาอาจารย์ เพราะตั้งแต่ 20 ปีที่ผ่านมา ก็ได้อยู่บนบารมีของท่านจากคนเหลาที่วัดพุทธวิหารก่อน แล้วก็วัดมหาธาตุต่อมา อันนี้ก็ท่านย้ายไปอยู่ที่พุทธประทีปช่วงนั้นเนื่องจากว่าช่วงที่เรียนปริญญาตรีอยู่ก็อาจารย์ที่บวชเป็นสามเณรให้นั้นท่านมรณภาพไป ก็มีความรู้สึกว่าไม่มีครู หรือไม่มีอาจารย์ที่เราจะขอหรือพอจะไปปรึกษาหรือช่วยเหลือหรือค่อยเตือนเราได้ เพราะอาจารย์ที่ท่านมรณภาพไปนั้นท่านจะส่งจดหมายมาเตือนอาตมาอยู่เป็นประจำ ให้กำลังใจอยู่เป็นประจำ ในขณะเดียวกันมีอะไรก็ส่งจดหมายไปปรึกษาท่านได้อยู่เสมอ ทีนี้ หลังจากที่ท่านมรณภาพไป ก็รู้สึก ขาด เหมือนกับขาดพ่อแม่ นะ เหมือนกับขาดพ่อแม่ ก็เลยมีความรู้สึกว่า ยังหาที่พึ่งไม่ได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเราอาตมาเองเนี่ยไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถ ตอนนั้นก็โตแล้วกำลังเรียนปริญญา ตรีใกล้จะจบแล้วด้วย คิดเองได้คิดเป็น ปฏิบัติเองได้ รู้ว่าวิธีการศึกษาอย่างไงก็ทำได้ แต่เมื่อท่านไปแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราขาด ครูที่พอจะ หรืออาจารย์ที่พอจะไป ขอคำแนะนำได้ ก็เลย มีครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่ง กับ พระที่ท่านได้มาเป็นวิปัสสนาจารย์ที่เนปาล และท่านก็ได้เป็นสังฆนายกท่านก็เพิ่งมรณภาพไปเช่นกัน มีอะไรก็ โทรคุยกันอันนี้สมัยนั้นก็ การ สื่อสารดีขึ้น ก็โทรคุยกัน ถาม ข้อความด้วยส่งข้อความไปถามท่านกัน <coughs> ในช่วงนั้นก็ มีความคิดที่จะ เดินทางไปเรื่อยๆไม่มีที่จุดหมายไม่มีที่ที่จะคิดจะอยู่ ประสบการณ์ไปหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง มีความรู้สึกว่าถ้าทำเช่นนั้นเนี่ยเราไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ เหมือนกับว่าศิษย์ไม่มีครู เหมือนกับว่า เจ้าวาดไม่มีวัดอยู่ประมาณนี้นะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อ ความสบายใจทางจิตวิญญาณของตนและก็สามารถที่จะ เราไปขอปรึกษาหรือ คำแนะนำ และก็บอกตนเองได้ว่าเรามีครู เรามีบ้านอยู่ ประมาณนี้ ก็เลยตัดสินใจ ด้วยในใจของตนเองยก ท่านเป็นครูหรืออาจารย์ของเรา และวัดมหาธาตุก็เป็นบ้านของเรา ตั้งแต่นั้นก็เลย ถวาย การ งานให้ท่าน ปฏิบัติท่าน อะไรที่ท่านให้ทำก็ทำ อะไรที่เราช่วยได้ก็ช่วย ในขณะเดียวกันทำอะไรก็ขอความ คิดเห็นของท่านเอามา เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เมื่อเรายกท่านมาเป็นครูของเราแล้ว อาจารย์ของเราแล้ว เราก็ต้องตอบแทนท่าน ด้วยการ ช่วยเหลืองานของท่าน โดยการประกาศคุณงามความดีของท่าน ในขณะเดียวกันก็คือปิด สิ่งที่ ไม่ดีให้ท่าน นั่นก็คือเป็นหน้าที่ของลูกศิษย์ที่เราควรจะทำ ถ้าหากว่าเรา ไม่มีครู หรืออาจารย์ญาติโยมทั้งหลายในโลกนี้เนี่ย เหมือนกับว่าเราเดินเส้นทางที่มืดมน หาหลักไม่ได้ ยังหาแสวงเขาเรียกว่าแสงสว่างไม่เจอ ดังนั้น คนเราจะเดินไปข้างหน้าได้เนี่ย ใครๆก็เดินได้ แต่เดินอย่างมีความมั่นคงและสง่างาม หรือไม่ต้องมีความกลัวเกรงใจหรือเกรงกลัว นั่นเรียกว่าจำเป็นต้องมี แสงสว่าง เมื่อมีแสงสว่างแล้วเราจะไม่มีความกลัว และเราก็เดินได้อย่างมั่นคงฉันใด การที่เรามีครูบาอาจารย์นี่ก็ คือเท่ากับว่าเรามีผู้ที่เมตตาคอยช่วยเหลือเรา ชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิต การทำงาน ให้มันถูกต้อง บางทีเราอาจจะคิดว่าถูกต้องตามแนวความคิดของเรา แต่ความคิดนั้นน่ะ ถูกแค่ส่วนเดียว เราก็ต้องมีครูบาอาจารย์ที่คอยชี้แนะ คอยติ คอยบอก คอยแจ้ง ความคิดนั้นก็จะเจรไนไป ความคิดที่เราจะทำต่อไปหรือคิดต่อไป มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ ประเสริฐไป เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสสอนเอาไว้ก็คือว่า ครูบาอาจารย์เนี่ยก็เปรียบเสมือนกัลยาณมิตร กัลยาณมิตร ที่ดีที่เป็น ผู้ที่คอยช่วยเหลือเรา ดังนั้นการที่มีกัลยาณมิตรที่ดีนั้น ก็คือทั้งหมดของพรหมจรรย์หรือพรหมของชีวิตของเราเลยทีเดียว นั่นก็คือว่าการดำเนินชีวิตในทางธรรม ให้ถึงความดีของเรานะ ความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนั้นน่ะ ต้องอาศัย ครูบาอาจารย์คอยชี้แนะชี้ทาง เมื่อเป็นเช่นนั้น แม้เราจะมีปัญหามีความเพียร แต่ถ้าเดินผิดทางพูดผิดทาง ทำผิดทางก็อาจจะยิ่งห่างจากเป้าหมายที่ เราตั้งเอาไว้ทุกที ห่างไกลจากเป้าหมายของเรานั่นเอง เหมือนกับว่าเวลาเราไปเดินป่าเนี่ยถ้าเราไม่รู้ทางนะ เราก็เดินเละเทะ แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะไปโผล่ที่ไหน เพราะไม่มีใครเป็นผู้นำ อาตมาเคยเจอหลายต่อหลายครั้งเวลาเข้าป่า กับคนที่ไม่รู้ทาง หลงก็จน มืดก็มี บางทีหาทางออกไม่ได้ก็มี แต่ถ้าหากว่าเรามีผู้ที่รู้ทาง เหมือนครูบาอาจารย์อาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ย เคยมีประสบการณ์มาก นะผ่านชีวิตมามาก การทำงานการปฏิบัติมามาก ถ้าเรามีอย่างนั้น ท่านก็จะ คอยช่วยเหลือเรา ถึงจะไปที่ไหนก็ตามเราก็สามารถที่จะหาทางออกได้ เพราะ เรามีครูบาอาจารย์คอยนำทางให้เรา ปัญหาจะใหญ่ขนาดไหนป่าจะ ลึก เพียงใด ก็ไปถึง จุดหมายปลายทาง ด้วยปลอดภัยได้แต่ถ้าหากว่าไม่มีครู และเราไม่ได้ยกใครมาเป็นครูของเรานะ และเดินไปเองคิดไปเอง และคิดว่าตัวเองเนี่ยคือเดินได้เดินเป็นตัวเองเนี่ยเก่งกล้าสามารถ ในลักษณะนี้แม้จะมีความกล้าเพียงใดก็ตาม มีโอกาสที่จะหลงป่าได้มากกว่าที่จะออกจากป่า เพราะไม่รู้วิธีการเดินไม่รู้วิธีการ ออกจากป่านั่นเอง ซึ่งก็เป็นเหตุที่คนจำนวนมากเกิดความซึมเศร้า เกิดความไม่ สมประกอบทางจิตวิญญาณ แล้วก็เป็นเหตุทำให้มีทิฏฐิมานะเยอะด้วย มีอะไรเกิดนิดๆหน่อยๆก็เกิดความโกรธขึ้นมา ไม่เป็นไปตามที่ตนเองคิดก็โกรธขึ้นมาทันที ไม่ทำไม่มี คนอื่นก็ไม่ทำตามที่เราคิดเอาไว้ก็ความโกรธขึ้นมาทันที และความโกรธตนนั้น ที่จริงก็คือทำร้ายตัวเรานั่นเอง นั่นก็เป็นเหตุที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสสอนเอาไว้ว่า ถ้าหากว่าสมณพราหมณ์หรือสาวกของท่าน เมื่อได้ มาบวชในพระศาสนาแล้ว โกรธ ต่อคนที่เขาโกรธเนี่ยแม้นิดเดียวก็ถือว่าไม่ใช่เป็นบุตรธิดาของท่านท่านพูดว่างั้นนะ ท่านตรัสไว้อย่างนั้น เวลาที่ใครโกรธเราเราต้องแผ่เมตตาให้เขาแทนโกรธตอบแทน ถ้าหากว่าเราแสดงถึง ความโกรธแม้นิดเดียวก็ถือว่าเรายังไม่ได้ทำตามคำสอนของพระองค์ เพราะฉะนั้นการที่เรามีครูเนี่ยก็คือสำคัญครูบาอาจารย์เนี่ยสำคัญที่ คอยติคอยชมคอยแตะคอย ดัดเราอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นคนมีครูจะมีแบบอย่าง นะ มีผู้เตือนเมื่อเราผิด มีผู้ชมเมื่อเราถูก ความจริงแล้วครูบาอาจารย์นี่เราต้องเข้าใจว่าไม่ได้อยู่ในโรงเรียนหรือ มหาวิทยาลัยเท่านั้น แต่ครูบาอาจารย์หมายถึงก็คือคนที่ช่วยให้เรารู้จักตัวตน เห็นถูกต้อง เข้าใจชีวิตอย่างชัดเจน เพราะนั้นพระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนเอาไว้ก็คือพ่อแม่เป็นครู ปฐมครูนะเรียกว่าครูของเราเป็นคนแรก ที่เคยสอนเรา แม้กระทั่งการเดิน การกิน การนั่งการ คือทำอะไรทุกอย่างเราเนี่ยได้เรียนรู้จากพ่อแม่ก่อน ต่อมาก็ ครูบาอาจารย์ก็คือ เป็นนักบวชคือพระสงฆ์ เป็นครูเพราะท่าน พ่อแม่จะพาไป ทำบุญทำทานให้เรียนรู้เรื่องคุณงามความดี แต่คนที่สอนก็คือตั้งแต่เด็กนั่นก็คือพระสงฆ์องค์เจ้านี่แหละคอยสอนเรา และหลังจากนั้นคอยขึ้นมาเป็นครูต่างๆครูบาอาจารย์ต่างๆเป็นครู ดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าแม้กระทั่งพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อนที่พระองค์จะได้บรรลุเป็นพระ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็มีครูมาก่อน ท่านก็ไปหาครูบาอาจารย์สมัยนั้น โดยเฉพาะครูสองท่านที่สอนถึงเรื่อง ฌานสมาบัติเนี่ย แต่ท่านก็เห็นว่าสองท่านนี้ ยังด้อยกว่าเรา เมื่อท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว แต่ท่านไม่ได้ คิดว่าท่านด้อยกว่าเราแล้ว ไม่ไปช่วย สิ่งแรกที่ท่านคิดก็คือโอ้ครูบาอาจารย์ของเรานั้นหลงทาง เราต้องไปชี้แจงให้ท่านฟัง แต่เสียดายทั้งสองท่านนั้น ตายไปก่อน เนี่ยเรียกว่า แม้กระทั่งพระองค์เนี่ยถึงแม้ว่าท่านได้ ค้นพบ ธรรมที่ยิ่งใหญ่เนี่ย ด้วยพระองค์เอง แต่ก็ยังทรงสอนให้ภิกษุทั้งหลายเนี่ย เคารพครู เคารพธรรม ดังนั้น คนมีครูเนี่ยจึงไม่ใช่แค่คนที่ มีผู้สอน แต่คือคนที่ มีใจเคารพต่อความดี มีความอ่อนน้อมถ่อมตน รู้อะไรที่ควรทำรู้อะไรที่ไม่ควรทำ รู้จักแยกแยะ ว่าส่วนไหนที่เราควรจะทำส่วนไหนที่เราไม่ควรจะทำ ในขณะเดียวกันก็คือมีความจริงใจต่อครูบาอาจารย์ การที่มีคุณธรรมเหล่านี้เนี่ยแหละจะทำให้ ชีวิตของเรานั้นเจริญ ทั้งในโลกธรรมและทั้งในโลกธรรม ก็คือทางธรรม แต่ตรงกันข้ามถ้าหากว่า ไม่มีครูนะญาติโยมทั้งหลายหรือไม่มีครูบาอาจารย์ เหมือนกับว่า ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเปรียบเทียบเอาไว้ก็คือว่า เหมือนเรือไม่มีหาง หรือ เหมือนคนไม่มีวัฒนธรรม สอนกันไม่ได้ ติกันไม่ได้ จะไม่พัฒนา จะมาเป็นครูต่อไปในอนาคตเป็นไปไม่ได้ นั่นก็เป็นเหตุที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสสอนเอาไว้ก็คือว่าเมื่อพระบวชมาแล้วเนี่ย ต้องอยู่ใน การดูแลของพระอุปัชฌาย์หรืออาจารย์ ซึ่งอุปัชฌาย์มอบหมายให้ ต้องอยู่กับท่าน5 ปี รับใช้ท่าน เรียนรู้จากท่าน พัฒนาตนเองจากท่าน จากนั้นก็ให้ไปฝึกอีก5 ปี เมื่อถึง10 ปีแล้วเขาเรียกว่าเถระ จากนั้นถึงจะให้ มีการแสดงธรรม มีการ ออกไป โปรดญาติโยม อันนี้ มาในวินัย อะไรว่า5 ปีต้องอยู่กับพระอุปัชฌาย์เมื่อ5 ปีไปแล้วให้ไปฝึกอีก5 ปี หลังจากฝึกมาแล้ว5 ปีนี้ก็คือเป็นพระเถระ แล้วถึงจะบวชเณรได้ ถึงจะสอนโอวาท สามเณรได้ แล้วก็โอวาทให้ญาติโยมได้ แต่ทุกวันนี้มันตรงกันข้ามนะ ทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปหาพระยาก ก็เลยเมื่อบวชมาแล้วปฏิบัติยังไม่ค่อยได้ก็แต่ก็ เริ่มมีการ แสดงธรรมกันแล้ว ความรู้ยังไม่ถึง บางทีก็ความรู้อาจจะได้จากตำรามา แต่การ เข้าใจนั้นก็คงยังไม่ถึง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่พระพุทธองค์เนี่ยทรง ห่วงใหญ่ ตัวเราด้วยและผู้ฟังด้วยตัวเราเองบางทีถ้าหากว่าเรายังไม่ถึง แต่ด้วยความที่เราได้ศึกษามาเนี่ย ความจำของเราดีรู้วิธีการพูด ติดในลาภยศสรรเสริญได้ ก็ทำร้ายตัวเราได้ ดังนั้นต้องฝึกอยู่ถึง10 ปีนะ ดังนั้นเรียกว่า ความเป็นครูนะเป็นได้ง่ายแต่ครูที่ดีนั้นนะคือเป็นยาก ฉันใด ความเป็นลูกศิษย์ที่ดีนั้นนะลำบากมาก ต้องอดทนต้อง อดกลั้น ต้องโดนเยอะโดนกับเพื่อนนะ ลูกศิษย์นี่คือโดนกับเพื่อน เวลาจะว่าคนอื่นว่าไม่ได้ ก็โดนเนี่ยแหละลูกศิษย์นี่แหละโดนก่อน ต่อหน้าคนอื่นก็ลูกศิษย์นี่แหละโดนก่อน นั่นก็คือวิธีการสอนของครูบาอาจารย์เราเอามาเป็นของเราไม่ได้ เราเอามาปรับปรุงของเรา แต่ความจริงก็คือท่าน สอน คนอื่นด้วยเช่นนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ไปลอนดอนครั้งนี้ก็คือ เท่ากับว่าเรา อาตมาเนี่ยคือได้ไปตอบแทนครูบาอาจารย์ ถามว่าได้อะไรก็คือก็ได้ทำบุญก็ได้ปฏิบัติได้ตอบแทนคุณของครูบาอาจารย์ การลงไปนี่ก็คือ ขับรถไปนี่ก็10 ชั่วโมงแล้ว ค่าน้ำมันอีก ไหนจะไม่หลับไม่นอนอีกคือเยอะแยะนะ แต่เมื่อเรามีจิตที่ อยากจะตอบแทนครูบาอาจารย์เราก็ไปตอบแทนครูบาอาจารย์ด้วยไม่หวังอะไรตอบแทน การกระทำของเรา นั่นคือสิ่งที่เราได้ เราก็ได้ไปทำบุญ สร้างบุญสร้างบารมีให้กับตนเอง นี่คือเราได้ อะไรว่าด้วยรูปนัยนั้นอาจจะไม่ได้แต่โดย โลกุตตระ เราได้เยอะ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือ อยากจะเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ที่เราอาตมาได้ยกท่านเป็นครูบาอาจารย์ก็ สนองงานท่าน ทุกวิถีที่ทำได้ ในช่วงที่อยู่กับท่านที่ Kings Bromley 2 ปีเนี่ย ช่วยงานท่าน นั่งใกล้ชิดกับท่าน ฟังที่ท่านพูด ไม่แสดงธรรมอาตมาก็ไม่ได้แสดงธรรมและไม่ขอแสดงธรรมด้วย อาตมานั่งฟังที่ท่านบรรยายทุกๆวันที่มีการสอน และเอามาเป็นการเรียนรู้ และปรับเปลี่ยนความเข้าใจของเรา นี่เรียกว่ากตัญญูเหมือนกันนะอนุโมทนา นี่ก็คือไม่ได้หมายความว่าอาตมาพูดมานี่เพื่อจะยกย่องตนเองว่าอาตมาเป็นคนดีนะไม่ใช่ แต่นี่ก็คือเล่าให้ฟังว่า เมื่อเรามีครู เหมือนกับว่าคนมีครูเนี่ย เราก็รู้สึก สบายใจ จิตของเราก็ โล่งๆ เพราะฉะนั้น เมื่อเรามีครูแล้วเนี่ยเราทำอะไรก็นึกถึงท่าน และเราทำอะไรก็ ทำไปในเส้นทางที่ถูกต้องเพราะท่านคอยชี้แนะเราอยู่ตลอดเวลา เวลาเรากำลังจะทำผิด ท่านก็จะชี้แนะ หรือเวลาที่ มีเรื่องราวต่างๆมาท่านก็จะคอยปกป้องคอยแก้คอย ช่วยเหลือ คอยชี้แนะอยู่อย่างนี้ เราก็จะเจริญเติบโตได้ อันนี้เรียกว่า เป็นคนมีครู เราอนุโมทนาญาติโยมทุกท่านนะอาตมาก็พูดไปเรื่อยๆเรื่องราวเหล่านี้ ซึ่งก็คือความประทับใจของอาตมาเองที่ได้ไป ทำบุญได้ไปช่วยงานของครูบาอาจารย์ และเพื่อนสหธรรมิก ที่วัดพระสิงห์ เอาละพอสมควรแก่เวลานะ